ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Ice icepadie นะคะ วันนี้ไอซ์จะมารีวิวของในห้องน้ำให้ดูกันค่ะ
เป็นไงคะ อุปกรณ์พร้อมมากใช่ไหม ให้ทายกันดีกว่าว่ารีวิวอะไรอ่า
สบู่เหรอ ไม่ใช่ค่ะ แชมพูเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ยาสีฟัน ไม่ใช่ค่ะ แปรงสีฟันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีค่ะ อันนี้ต่างหากค่ะ ไมโครโฟนนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ฝักบัวนั่นเองนะคะ ฝักบัวที่เราไว้ใช้อาบน้ำ
คือเป็นของที่สำคัญที่ทุกคนต้องใช้ในการอาบน้ำแน่นอนนะคะยกเว้นจะใช้โอ่งใช้อ่างอาบน้ำกัน
วันนี้ก็เลยจะมารีวิวฝักบัวอันนี้ให้ดูกันค่ะ ของยี่ห้อนี้นะคะ kudos purebliss นั่นเองค่ะ หน้าตาแบบนี้
คือจริงๆแล้วก่อนนั้นไงก็ไม่ได้สนใจหรอกค่ะว่าฝักบัวมันจะอะไรยังไง คือเขาติดให้มาไงก็ใช้ไปอย่างนั้นนะคะ
แต่ว่าอันเนี้ยค่ะ เขาบอกว่าเป็นฝักบัวเพื่อสุขภาพที่ใช้แล้วผิวจะดีผมจะดีก็แบบ
เฮ้ยอะไรมันจะขนาดนั้น คือแค่ฝักบัวเนี่ยนะมันทำให้แบบผิวดีผมดีได้เหรอ
ก็เลยคิดว่านี่นะคะเป็นแบบที่แบบต้องลองค่ะ ว่าแล้วนะคะเราก็เข้ามาสู่คุณสมบัติของเจ้าตัวนี้เลยดีกว่า เขาบอกว่านี่นะคะเป็นฝักบัวที่กรองคลอรีนค่ะ ที่เขาผลิตมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ ว่าแต่ว่าเราจะกันคลอรีนไปเพื่ออะไรใช่ไหมคะทุกคนสงสัยหรือเปล่า
ไอสงสัยค่ะ คือที่เรารู้มานะคะก็จะรู้มาว่าคลอรีนนี่มันช่วยฆ่าเชื้อทำให้น้ำสะอาดขึ้นถูกต้องไหมในน้ำที่เราใช้ใช้กันเนี่ยมันก็จะมีคลอรีนนั่นแหละ แต่ทีนี้คลอรีนนี่มันไม่ได้ช่วยฆ่าเชื้ออย่างเดียว มันยังจะแบบว่าฆ่าพวกวิตามินบางอย่างหรือว่าโปรตีนบางประเภทที่มันจะช่วยให้แบบผิวเราแข็งแรงหรือว่าผมเรามันแบบถูกเคลือบทั้งเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้ทำลายพวกนั้นไปด้วย
เราใช้คลอรีนอาบน้ำไปเรื่อยๆทำให้ผิวเรามันบอบบางลงเรื่อยๆ ผมเรามันถูกกัดให้แบบกระด้างขึ้นเรื่อยๆนะคะ นั่นแหละคือเป็นเหตุผลที่ว่าบางคนแพ้น้ำ
บางคนหน้าแบบแห้งแดงลอกคันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นเหตุผลนี่แหละที่มันทำให้เกิดอย่างนั้นขึ้น
ซึ่งฝักบัวค่ะเขาก็แบบว่าสามารถที่จะป้องกันอันนั้นได้ เพราะว่าเขาเนี่ยจะกรองคลอรีนนั่นเอง เฮ้ยบางทีน้ำที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยมันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราแพ้ได้ แล้วอันเนี้ยเขาบอกว่ามันช่วยได้ เพราะว่าเขามีไส้กรองที่เป็นกรองคลอรีนนั่นเองค่ะ นี่นะคะตัวกรองที่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ มันเรียกว่า Water Pure Filter นะคะ ซึ่ง Water Pure Filter เนี่ยเขาก็จะมีส่วนประกอบที่เกิดมาจากชื่อว่าแคลเซียมซัลไฟต์นะคะ
คืออะไรก็ไม่รู้
แต่ว่าไอ้แคลเซียมซัลไฟต์นะคะ มันจะช่วยกรองคลอรีนยังปลอดภัยต่อร่างกายเราอยู่นะคะ ทำให้แบบเราสามารถใช้ได้กับหน้านะคะ อยู่ในนี้เลย ก็
อันนี้นี่ก็ควรจะเปลี่ยนเลยนะคะ เปลี่ยนแบบหกเดือนครั้งอะไรนะคะก็คือปีละสองครั้งเพื่อให้แบบว่ามันมีคุณภาพนะคะ
วิธีการใช้ของเขาเนี่ยก็คือง่ายมากๆเลย เราซื้อมามันก็จะมาในกล่องแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็หยิบออกมาแล้วมันก็แบบจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วอะแล้วเราก็แค่หมุนเข้าไปแบบ
กับไอ้ตรงท่อของเราคือมันง่ายมาก คือแบบไม่ต้องอ่านวิธีก็ใช้ได้เป็นแบบตาม common sense เลยก็คือหมุนๆไปปุ๊บพอดีปุ๊บเสร็จ
แล้วเราก็อาบน้ำได้เลย
มาพูดถึงความรู้สึกขณะใช้กันบ้างดีกว่านะคะ คือเรื่องของคลอรีนเนี่ยมันแบบมันอะไรก็ไม่รู้ไง มันยากสำหรับไอซ์รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราใช้แล้วรู้สึกไงมาเล่าให้ฟังกันดีกว่านะคะ ก็
สำหรับไอเนี่ยใช้ปุ๊บแล้วมัน work มากตรงที่ว่ามัน
นุ่มละมุนมากๆ
มันเป็นสายน้ำที่แบบนุ่มละมุนอะคือไม่ใช่ว่าเอื่อยๆนะ มันก็เป็นสายน้ำที่ค่อนข้างแรงเลย
แต่ไม่ใช่แรงจนแบบว่าแบบเจ็บผิวอะเป็นสายน้ำที่แรงแต่นุ่ม คือเป็นอะไรที่แบบเออเขาทำได้ดีนะ ซึ่งไอแรงแต่นุ่มของเขาเนี่ยมันก็เป็นนวัตกรรมด้วย
เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Atomis นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะแบบว่าทำให้รูตรงฝักบัวเนี่ยมันน้อยลง ซึ่งช่วยประหยัดน้ำด้วยถึงประมาณแบบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือแบบสายน้ำที่มันมาสู่เราเนี่ยมันจะแบบนุ่มละมุนละไมนะคะ ทำให้เวลาเราอาบน้ำเนี่ยรู้สึกแบบ ผ่อนคลายแล้วก็เป็นการแบบทิ้งอารมณ์ พูดถึงรูปร่างหน้าตาของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นดูเป็นสไตล์มินิมอล
สไตล์ Japanese นะคือเรียบๆไม่ต้องแบบหรูหราล้าหลังอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีสีให้เลือก ห้า สีด้วยกันนะคือสีเขียวฟ้าชมพูน้ำตาลแล้วก็ขาวนะคะ
สุดท้ายราคากันบ้างนะคะ ราคาของเจ้าฝักบัวค่ะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ที่พวก Lazada Suruha หรือว่า Home Pro นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยไอซ์และฝักบัวนะคะ ก็หมดการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจฝักบัวนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อฝักบัวกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ
คือจริงๆไอตั้งใจว่าไอจะใส่นี้แค่ตอนแรกนะ แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันจนจบเลยนะคะ ก็โอเคแฟชั่นแฟชั่นตอนอาบน้ำนะคะ